สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเขารู้สึกอย่างไร เรารู้สึกอย่างไรนะคะ ประจำเดือน มกราคมไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์เลยนะคะ ก็คือตั้งแต่ สิบห้า มกราจนถึง สิบห้า กุมภานะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะก็จะผ่านพ้นไปในช่วงวันวาเลนไทน์ด้วยนะคะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะก็ของชาวราศีมังกรนะคะเกิดตั้งแต่ ยี่สิบสอง ธันวาถึง ยี่สิบ มกรานะคะ หรือว่าท่านที่อยู่ในลัคนาราศีมังกรนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากทราบว่าเอ๊ะ ตัวเราเองอ่ะอยู่ในลัคนาไหนนะคะ ก็สามารถที่จะเช็คได้ใน description box ของเรานะคะ จะมีลิงก์ไว้ให้นะ แต่ว่าจะต้องทราบเวลาแล้วก็สถานที่เกิดด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ทราบเนี่ยก็คือสามารถใช้ราศีดูก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เขารู้สึกอย่างไร เรารู้สึกอย่างไรนะคะ เดี๋ยวมาดูที่ตัวเราก่อนนะคะ ความรู้สึกของเรานะคะ กับความรัก Free yourself. Religious factors เดี๋ยวขอวางจัดลำดับนิดนึงนะคะ โอเค It is safe for you to love. Trust แล้วก็เอาคำนะ Codependency นะคะ Addictions are affecting your romantic life นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ พลังที่ drive energy นั่นก็คือ children นะคะ บางคนก็มีเกี่ยวกับเรื่องเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ มีอาจจะมีลูกแล้วหรือว่าอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องความคิดที่จะมีน้องด้วยนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะ อ่ะสำหรับในเรื่องความรักเนี่ยนะคะ อืมตัวเราเองอะเรารู้สึกว่าบางครั้งเราอึดอัดเนาะกับสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น บางครั้งบางคราวเนี่ยเรากับเขาอะมีความคิดที่ไม่ตรงกันนะคะ มีความ คือมองไปคนละด้านกันนะคะ จนเรามีความรู้สึกว่าอยากที่จะปลดปล่อยตัวเองออกมาจากจากสิ่งนี้นะคะ จากความรักครั้งนี้อ่ะเดี๋ยวบอกก่อนนะคะว่าอันนี้เป็น general reading เนอะคือเป็นการอ่านทั่วไป เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีการสลับข้างกันได้นะคะ เรากับเขานะคะ คือ vice versa เนี่ยเราเป็นเขาหรือเขาเป็นเรานะคะ เนื่องจากมันเป็นเอ่อ general reading เนอะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวนะคะ ก็สามารถที่จะดูได้นะคะ ก็จะก็จะแบบเออมันเป็นอะไรที่เฉพาะตัวมากขึ้นนะคะ อันเฉพาะตัวไปเลย ไม่ใช่มากขึ้นสิ เฉพาะตัวไปเลยนะ แต่นี้มันจะเป็น general นะคะ อ่ะต่อนะคะ ทีนี้เนี่ยจนเรามีความรู้สึกว่าอยากที่จะแบบออกจากความความรักครั้งนี้นะคะ คือบางครั้งเครียด บางครั้งรู้สึกไม่ดีนะคะ บางครั้งรู้สึกว่าเออแบบ ไม่สบายใจอะกับสิ่งที่ต่างๆที่มันเกิดขึ้น ไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เพราะว่ามีปากมีเสียง บางคนมีปากมีเสียง มีการทะเลาะกันนะคะ หรือว่ามีการไม่เข้าใจกันนะคะ แต่ว่าเอ่อเมื่อเรามองถึงเรื่องของสิ่งที่เราทำไปแล้วเนี่ย เราก็มองว่า เอ้ยมันก็จริงๆมันก็อาจจะปลอดภัยสำหรับเราในการที่จะรักก็ได้นะคะ It's safe for you to love ตัวเขาเองเนี่ยก็ trust นะคะ คือไว้ใจเชื่อใจในความรักครั้งนี้นะคะ แต่ว่ามันเหมือนมี issue มันเหมือนมีอะไรที่คิดไม่ตรงกันอยู่นะคะ หรือว่าตัวคุณเองอ่ะอาจจะมีใครอาจจะมีใครที่เรารู้สึกว่าเออน่าจะดีกว่านี้นะ หรือเรามีใครที่เรารู้สึกว่าเอออาจจะใช่กว่านี้ หรือบางคนมีคนเข้ามานะคะมากมากเกินกว่าหนึ่งคน ก็เลยทำให้รู้สึกว่าไม่แน่ใจกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าสิ่งต่างๆอ่ะที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ คือมันเหมือนกับว่า ความรู้สึกอ่ะ คือเหมือนตัดกันไม่ขาดอ่ะ เหมือนกับเรากับเขาคนนี้ยังต้องพึ่งกันอยู่นะคะ คือยังมีอะไรที่มันติด ติดใจกันอยู่อ่ะ มี มีอะไรที่ค้างคาในความรู้สึกกันอยู่ อยากจะเอาตัวเองออกไปจากความรักครั้งนี้ก็เอาออกไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นความผูกพันหรือว่าความรู้สึกนะที่เราเคยที่เรากับเขาเคยมีกันนะนะคะ อ่ะ ต่อมาเดี๋ยวเราดูกันนะคะ แต่ละอันนี่ไง Seven of Cups นะคะ เป็นไปได้ว่าตัวของชาวราศีมังกรเนี่ย คือจะเจอคนนะคะ เข้ามาแล้วก็ทำให้เราเลือกไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะไปยังไงต่อดีนะคะ แล้วก็ทำให้เราลังเลกับความรักที่เกิดขึ้นนะคะ อืม สับสนอะนะคะ คือเลยมันก็มีปัญหาด้วยอะนะ คือปัญหามันอาจจะมีมาก่อนแล้วสำหรับบางคู่ บางคู่ก็มีความรู้สึกว่าเออแบบ มันเกิดปัญหาการที่มีคนเข้ามาใหม่ มันทำให้รู้สึกว่าเรามีตัวเลือกอะค่ะ แล้วก็ทำให้เราอาจจะมีปัญหากับคนที่เราคบอยู่ หรือว่าคุยอยู่ หรือว่าเป็นแฟนอยู่ได้นะคะ เนี่ยเขาว่าเครียดนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นน่ะนะคะ ในในเรื่องของความขัดแย้งอะ คือทำให้เขารู้สึกว่าเครียดนะคะ แล้วก็นอนไม่หลับ แล้วก็คือรู้สึกว่ากดดันนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อดีนะคะ เออ แล้วก็บางครั้งเนี่ยสำหรับบางคู่เขาก็รู้ด้วยนะว่าเรามี choice มาให้เลือก หรือว่าเรามีหลายคนมาให้เลือกนะคะ เขาก็ไม่มั่นใจอะว่าเราจะเลือกทางไหน คือถ้าเกิดเราเลือก ถ้าเกิดว่าชาวราศีมังกรเนี่ยเลือกกับคนคนนี้นะคะ เลือกกับคนที่คบอยู่เนี่ย คือเรารู้สึกปลอดภัยแหละว่า เออ ยังไงก็ได้คบกันไปต่อ แต่ว่าสำหรับคนที่เข้ามาใหม่อะ บางทีเราอาจจะไม่แน่ใจเนอะว่าเขาคิดยังไงกับเรานะคะ The Magician is safe for you to love นะคะ คือมันเหมือนกับว่า สิ่งที่เราทำออกไปอ่ะ มันเหมือนกับว่าเราเนี่ยคือรู้นะคะ รู้ รู้แหละว่าใครคิดยังไง ใครรู้สึกกับเรายังไงนะคะ แล้วเรารู้ว่าควรจะ action ออกไปยังไง แต่ว่าในใจของเราเนี่ยยังไม่ค่อยมั่นใจนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะไปยังไงต่อ แต่ว่าตัวคุณเองอ่ะคือ มีเสน่ห์แล้วก็คือเป็นคนที่เก่งอะนะคะ รู้ว่าควรจะต้องทำยังไง เอาตัวรอดยังไง คิดยังไง อยากจะเลือกสิ่งที่ที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะ บางคนก็อาจจะไม่กล้าที่จะออกจาก คนรักอยู่ เพราะว่าคือมีความรู้สึกว่าเออเนี่ยก็ดีอยู่แล้วนะคะ บางคนมีคนเข้ามาเลยทำให้สับสน นะ trust นะคะ เนี่ย Eight of Cups นะคะ คือตัวเขาเนี่ยนะคะ คือ มั่นใจแล้วก็เชื่อใจในในในตัวของคุณน่ะ แต่บางครั้งเนี่ย อย่างที่บอกว่าเขาก็อาจจะรู้เรื่องราวอะไรของคุณมาใช่ไหมคะ แล้วก็รู้สึกว่าเออมี choice มีตัวเลือก ก็อยากจะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะว่าความไว้ใจของเขา ความเชื่อใจของเขาอาจจะถูกพังทลายลงนะคะ หรือว่ารู้สึกว่าเออเชื่อตัวเองดีกว่านะคะ อืม codependency นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเกิดอะไรขึ้น Knight of Cups นี่ไงนะคะ คือเอาคำเนี่ยมันมันมีการที่จะแบบ พึ่งพากันอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็มีคนที่มาเสนอความรักให้กับคุณ ซึ่งคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนใหม่ที่เข้ามานะคะ เนี่ยคัพถ้วยหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็คนคนนี้เขาก็เนี่ยมาทำมาเพิ่มถ้วยให้เราทำให้เราเลือกไม่ถูกนะ หรือว่าบางคนเนี่ยรู้สึกว่า อยากที่จะ อยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าๆด้วยนะคะ เพราะว่า judgment ขึ้น แล้วก็ codependency เรายังติดอยู่กับอะไรบางอย่างอยู่กับติด คือเหมือนกับว่าอยากจะเดินไปต่อ แต่ก็ยังรู้สึกผูกพันกับคนเก่าๆอยู่นะคะ บางคนอาจจะเป็น ex คือเป็น เป็นแบบแฟนเก่า หรือคนที่เราเคยคุยด้วย คนที่เราเคยรู้สึกด้วยอย่างเงี้ย เลยทำให้เราเนี่ยยัง ยังไม่รู้ว่าจะเลือกทางไหนดีนะคะ แต่ว่าจะมีคนเนี่ยแหละมา offer มา offer love นะคะ มาเสนอความรัก มามอบความรู้สึกดีๆ ขี่ม้าขาวมาเลยอะ มามอบถ้วยนะคะ อืม นะ นะคะ พลังไพ่ก็คือ the world นะคะ คือบางครั้งบางคราวเนี่ยอาจจะมีการจบไซเคิลหนึ่งนะคะ คือจบความรักเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ หรือว่ามันหมดหมดกับสิ่งบางอย่างแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ ถึงแม้ว่ากับคนเก่าอ่ะ แต่มันก็จะต้องมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเนาะ เดี๋ยวเรามา clarify นะคะ ในส่วนที่เป็น Major Arcana กันนะคะ The Magician นะ เพื่อที่จะมาดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ขึ้นสามใบนะคะ The Tower Three of Cups แล้วก็ Nine of Wands เนี่ย คือ หลายคู่นะคะ หลายคนเลยสำหรับชาวราศีมังกรเนี่ยจะเกิดในเรื่องของปัญหารักสามเศร้านะคะ หรือว่ามีคนเข้ามาเพิ่มขึ้น แล้วก็ทำให้ปัญหาบางอย่างเนี่ย มันมันต้องมีการเคลียร์กันนะคะ หรือว่ามีการจบ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน ซึ่ง บางคนเนี่ยถ้าเกิดว่ามีพื้นฐานความรักที่ไม่ดีอยู่แล้วเนี่ยสิ่งนี้จะมาทดสอบว่าเราจะสามารถที่จะผ่านตรงนี้ไปได้หรือเปล่านะคะแต่ว่าถ้าเกิดบางคนเนี่ยมีความรู้สึกว่าเออเนี่ยคือเราไม่รู้ว่า เราจะยังไงต่อไปนะคะความรักมันไม่มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะเหมือนกับว่าสถานการณ์มาทำให้เราเนี่ยคือเหมือนปลุกเราอะเจอในสิ่งใหม่ๆแล้วก็เข้าใจในสิ่งใหม่ๆนะคะแล้วก็พยายามที่จะเดินต่อกับกับทางที่ใช่กับเรามากกว่าเดิมนะคะสำหรับใครที่มีความรักที่ไม่ดีอยู่แล้วเขาก็จะสั่นคลอนตรงนี้นะคะเนี่ยแล้วเราก็จะมีการระมัดระวังตัวมากขึ้นนะคะในเรื่องของความรักนะเพราะว่ามันเหมือนกับมีปัญหาต่างๆสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรานะคะอืมนะในเดือนในในช่วง สิบสี่ในช่วงสิบห้านะคะสิบห้ามกราคมจนถึงสิบห้ากุมภานี้นะคะเนี่ยแล้วก็ Nine of Cups นะคะบางคนก็อยากที่จะมาอยู่กับตัวเองก่อนนะคะในช่วงนี้นะอืม จะรู้สึกสบายใจกว่านะคะการที่ใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะโอเคนะคะเดี๋ยวสำหรับคนโสดนะก็ต้องบอกก่อนว่าคนโสดอะ คนโสดตอนนี้คือมีความรู้สึกว่าอยากที่จะแบบเป็นอิสระจากสิ่งต่างๆจากความคิดตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งเก่าๆที่เราเคยคิดที่มันไม่ค่อยดีนะคะที่มันที่เหมือนกับว่าทำให้เรารู้สึกติดอยู่กับอะไรบางอย่างเรารู้สึกอยากจะเอาตัวออกมานะคะจากความคิดเก่าๆแล้วก็อยากจะที่จะเป็นอิสระจากความ เครียดความกังวลนะคะในเรื่องของความรักต่างๆด้วยนะคะทีนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยคือมีความรู้สึกว่าเราเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องของความรักนะคะคนบางคนที่เขาจะเข้ามาเนี่ยนะคะซึ่งจะมีคนเข้ามามอบความรักให้กับคุณนะคะ Knight of Cups นะคะความรู้สึกดีๆนะคะซึ่งอายุเนี่ยก็ต้องบอกว่าประมาณเดียวกับกับ กับเพื่อนๆนี่แหละนะคะกับเพื่อนๆที่ดูเนี่ยแหละนะคะไม่ได้มากไม่ได้น้อยไปกว่ากันเยอะมากเท่าไหร่นะคะแต่ทีนี้เนี่ยบางคนก็มีคนให้เลือกเยอะนะคะเราก็ต้องใช้ความสามารถของเราใช้ความรู้สึกของเราเซนส์ของเราในการเลือกนะคะว่าคนคนไหนที่เหมาะกับเรานะคะแล้วก็เป็นคนที่จะทำให้เราแฮปปี้มีความสุขนะคะถ้าเกิดว่าใครเข้ามาแล้วเขาไม่ใช่คู่เราจริงๆนะคะธรรมชาติเขาก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมถึงแบบเออมันมันไปต่อไม่ได้นะคะก็เพราะว่าเขายังไม่ใช่คู่เรานะคะอืม แล้วก็ระวังด้วยนะคะในเรื่องของความเครียดความคิดมากจากจากเรื่องความรักอะไรต่างๆเนี่ยบางคนแอบไปชอบคือเราแอบไปชอบใครบางคนอยู่นะคะแล้วเรารู้สึกว่าทำให้เราเครียดทำให้เรากังวลแล้วเราอยากอยากจะออกจากความรู้สึกนี้แต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันมีอะไรที่ยังติดค้างอยู่ติดค้างความรู้สึกอยู่แล้วเรารู้สึกผูกพันน่ะมันเลยทำให้ยากนะคะในการที่จะแบบเอาดึงความรู้สึกตัวเองเนี่ยออกมาจากคนคนนั้นนะคะอืมแต่ทีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าสิ่งต่างๆจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทิศทางที่ดีขึ้นนะคนโสดนะ The World นะคะอืมนะแล้วก็จะมีคนมามอบความรักความรู้สึกให้กับเรานะคะบางทีใครที่เหงาๆอยู่ก็อาจจะไม่เหงานะคะเออมีคนคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะใช่จะเป็นคนที่เราชอบจริงๆหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็ต้องใช้เวลาในการ พิสูจน์นะคะ เป็นบทพิสูจน์นะคะ ซึ่งตัวเราเองก็บางคนนะคะ เป็นคนโสดเนี่ย ชาวราศีมังกรที่โสดเนี่ย เสียใจมานักต่อนักแล้วนะคะ รู้สึกว่าอยากจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดที่จะไม่ทำให้เราเสียใจอีกนะคะ อยากจะเชื่อในความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้ต้องลดในเรื่องของความกังวลไปนะคะ แล้วก็เอาตัวเองมาอยู่กับปัจจุบันก็จะดีที่สุดนะคะ อืม แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู คำแนะนำกันนะคะ คำแนะนำเนี่ยเราจะใช้ทั้งหมดสองชุดนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ชุดแรกกันก่อนนะคะ เป็นชุดนี้นะ Psychic Tarot นะคะ For the Heart นะคะ John Holland นะคะ คือมันเป็นเหมือนกับไพ่ทาโร่นี่แหละนะคะ แต่ว่าจะเป็นมี keyword ด้วยนะคะ เหมาะนะคะสำหรับใครที่เริ่มต้นอยากจะใช้ deck อยากจะใช้ไพ่นะคะ ดูให้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้ชุดนี้ได้นะคะ เดี๋ยวไฟหยิบกล่องมาให้ดูนะคะ คือกล่องนี้นะ Psychic นะคะ Psychic Tarot of the Heart นะคะ John Holland นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับคำแนะนำนะ ให้กับชาวราศีมังกรทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็แล้วแต่นะ Dreams coming true นะคะอ่า Release ปลดปล่อยนะคะ ความฝันก็จะเป็นจริง Strengthening bonds นะคะ คือมันมีพันธะ มันมีแบบ แรงดึงดูดอะไรอะที่มัน strong ด้วยนะคะ feeling alone นะคะ คือบางทีเรารู้สึกเหงา รู้สึกรู้สึกเศร้านะ แต่ว่า คำแนะนำเนี่ยบอกว่าให้เราปลดปล่อยสิ่งที่ไม่ดีออกไป ความรู้สึกที่ไม่ดีออกไปนะคะ ความฝันเราจะเป็นจริงนะคะ แล้วก็ใครเนี่ยที่คือคนที่ใช่ คนที่แบบมีเขาเรียกว่ามีความผูกพันกับเราเยอะๆเนี่ยนะคะ อันเนี้ยต้องใช้เวลานะคะในการดูกันไปนะ แล้วก็ พิสูจน์กันไปนะคะ อืม บางคนมีคนให้เข้ามาให้เลือกหลายคนอะอย่างที่บอกนะคะ ไม่รู้จะเลือกใครต้องใช้เวลา แล้วก็ใช้ความรู้สึกหรือบางคนเลือกไปแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเออเราอาจจะแบบ อืม ไม่ค่อยมั่นใจกับสิ่งที่เราเลือกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ก็ต้องพยายามปลดปล่อยสิ่งนั้นไป แล้วก็ดูตามความเป็นจริงนะคะ บางทีเรามีใครหลายคนรอบๆข้าง รอบๆกายเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าก็ยังเหงาก็มีนะสำหรับชาวราศีมังกรนะ แต่ความฝันของคุณก็จะเป็นจริงนี่แหละค่ะนะ Ten of Pentacles นะคะ Four of Swords อืม แล้วก็ Seven of Swords นะคะ อ่ะ พลัง energy นะคะ Ten of Cups เนี่ย คือมันเป็นสิ่งที่เราต้องการคนที่ใช่ไง คนที่เราแฮปปี้ คนที่เรามีความสุขไปในระยะยาวๆอ่ะ แล้วคนที่มีความรู้สึกว่าใครก็ตามอ่ะ ที่แบบเข้ามาแล้วก็แป๊บๆไปอ่ะ บางทีแล้วก็เพื่อความแบบไม่เหงาอ่ะ แต่พอในระยะยาวแล้วเราก็ไม่อยากที่จะแบบ รู้สึกอย่างนั้นนะนะคะ บางคนรู้สึกว่าเอออยากจะหาคนที่ใช่เพราะว่า Ten of Pentacles เนี่ยขึ้น แล้วก็พลังก็คือ Ten of Cups คือเราอยากอยู่เป็น family เป็นครอบครัว อยากแบบมีความสัมพันธ์ก็อยากให้โดน commitment อะคืออยากให้มีการแบบ commitment คือการตกลงว่าเป็นแฟนกันไม่ใช่เป็นแบบอะไรที่ไม่มีสถานะนะคะ ถ้าเกิดใครคุยกับใครอยู่นะคะ อืม เราควรจะต้องพักนะคะ กับสิ่งที่ทำให้เราเสียใจ พักแล้วก็ปลดปล่อยสิ่งนั้นไปนะคะ ก็คือ flow of source นะ แล้วก็ release นะคะ พักสิ่งที่ทำให้เราเศร้าเสียใจ ปลดปล่อย negative energy นะคะ พลังที่ไม่ดีเหล่านั้นออกไปนะคะ อืม แล้วก็ ดูนะคะ ดูว่าใครที่ใช่กับเรานะคะ คือเราอาจจะต้องมี area ที่เป็นของตัวเอง พื้นที่ที่เป็นของตัวเองนะคะ รู้ว่าใครควรจะเข้ามาในพื้นที่ของเรานะคะ พยายามอย่าปลดอย่าปล่อยให้ให้ให้อะไรก็ได้เข้ามานะคะ เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวชาวราศีมังกรอาจจะเสียใจนะคะ เพราะว่าเราอ่ะค่อนข้างจะเป็นคนที่แบบช่วงนี้sensitive นิดนึงนะคะ แล้วก็ dreams coming true อะไรที่เราฝันไว้นะคะ เราจะเป็นจริงนะคะ อืม ขอให้เราอดทนนะ แล้วก็หาสิ่งที่ใช่เลือกสิ่งที่ใช่นะคะ อย่าทำผิดนะคะทำอะไรก็ตามเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ใครไม่ใช่ก็ เราก็ตรงๆออกไปนะคะ ก็คือทำตามสิ่งที่สิ่งที่มันถูกต้องแล้วก็สิ่งที่เรารู้สึก happy ด้วยนะคะ inner peace เนี่ยไง คือมันเป็นสิ่งที่เราต้องเป็นความสุขสงบในใจของเรานะคะ ในการที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่หรือว่าเผชิญความรักนะคะ ในช่วงเวลาตั้งแต่ สิบห้า มกราจนถึง สิบห้า กุมภาเนี่ย มันถึงเวลาที่เราจะต้องเข้ามาอยู่ในความรู้สึกของตัวเอง หาความสงบนะคะ ให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็คือแบบเราจะได้ไม่ไปเครียดหรือว่าวิตกกังวลนะคะ กับไพ่ที่เราดูกันเมื่อกี้เนาะ คือมันมีความเครียด มีความวิตกกังวลเกิดขึ้นนะคะ หาความสงบในใจสิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักเนี่ยก็แค่เหมือนกับว่าอาจจะยังไม่ใช่เวลานะคะ บางคนก็มีคนให้เลือกเพื่อที่ว่าหาคนที่ใช่ที่สุดของเรานะคะ มันเป็นช่วงโมเมนต์นี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะกับเพื่อนๆชาวราศีมังกรทุกคนนะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ ไม่ว่าจะเจออะไรก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็หายเครียดหายกังวลนะคะ มีความสุขกับชีวิตของเรานะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนอะนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากจะดูความรักนะคะ ก็เป็นความรักของชาวราศีคู่กับทุกๆราศีเลยอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะดูได้นะคะ เดี๋ยวเราจะแชร์ตรงนี้ให้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะคะ ท้ายคลิปเลยละกันนะ โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันนะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้ามีความสุขนะคะ ตลอดเดือนเอ่อมกราคมนะคะ แล้วก็ในช่วงวันวาเลนไทน์ด้วยเนาะ สวัสดีค่ะ